สวัสดีครับ ผมนายนพรัตน์ เทนสอนอายุ 63 ปีนะครับเป็นประธานชุมชนดวงดี เป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นประธานกองทุนหมู่บ้านชุมชนดวงดีนะครับ บทบาทของผู้นำชุมชนนะครับ เปรียบเสมือนพ่อบ้าน นะครับ ที่คอยดูแล ชาวชุมชน คือดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับคนในชุมชน ได้รับทราบข้อมูลและข่าวสารเพิ่มทักษะ เพื่อจะให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งเราเองก็ได้ไปเรียนรู้นะครับ ไปเรียนรู้จากที่สถานที่ต่างๆนะครับ ได้เพิ่มทักษะให้ตัวเอง เมื่อเราได้มาแล้วเราก็มาเผยแพร่ให้คนในชุมชนได้รับทราบนะฮะที่ว่าคนในชุมชนก็จะได้รู้ว่าเราไปทำอะไรมาบ้าง แล้วได้ประโยชน์อะไรให้กับชุมชนคืนมา ในช่วงสถานการณ์โควิด ผู้นำชุมชนมีหน้าที่คอยดูแลตรวจหาเชื้อ การตรวจหาเชื้อก็จะหาซื้ออุปกรณ์โดยงบประมาณของชุมชนเดือนละ 5,000 นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็จากนักการเมืองท้องถิ่นนะครับที่ตรวจเชื้อหาเชื้อกัน เมื่อเจอผู้ติดเชื้อนะครับ เราก็จะติดต่อสำนักงานเขตบางพลัดและศูนย์31 แล้วก็โรงพยาบาลวชิระนะครับ เพื่อจะทำคนไข้ไปรักษานะครับ มีอีกส่วนหนึ่งซึ่งสมัครใจอยู่กับบ้าน ก็โดยการต้องติดต่อสำนักงานเขต และก็ศูนย์31 แล้วโรงพยาบาลวชิระเช่นกันนะครับ เพื่อทางโรงพยาบาลจะได้รักษาตัวตามขั้นตอนต่อไป ความภาคภูมิใจที่ได้เป็นผู้นำชุมชนที่เราได้ดูแลในชุมชนเราดูทุกข์ดูสุขของในชุมชน แล้วก็เป็นเกียรติประวัติอย่างหนึ่งที่ผมได้ทำตรงนี้ ถึงเราจะมาทำได้ไม่เต็มร้อย แต่ก็ถือว่าเราได้ทำไปเยอะนะครับ อย่างน้อยคนในชุมชนก็ตอบรับในการกระทำของเรา เราได้ว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง คนในชุมชนก็เปรียบเสมือนญาติพี่น้องเช่นเดียวกัน ซึ่งเราต้องคอยดูแลเขา แล้วก็ในชีวิตเราก็ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดที่เราได้มาเป็นผู้นำชุมชน เป็นประธานชุมชนถึง2คน มีคุณพ่อผมแล้วก็มาถึงตัวผม อันนี้ก็เราก็มีความอบอุ่นในใจนะครับ ที่เราเดินไปไหนแล้วคนก็ยังทักทายเรา มีรอยยิ้มให้เราเปรียบเสมือนเราได้คืนมามากกว่าที่เราให้เขาไปอีกนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนันทาสุนทรสมัยค่ะ เป็นผู้นำชุมชนบ้านมั่นคงประชาสามัคคีค่ะ บ้านมั่นคงประชาสามัคคีของเราก่อตั้งมาเมื่อปี 49 ค่ะ เกิดจากชุมชนของมะพร้าวคู่นะคะ เราอยู่ชุมชนเดิมในมะพร้าวคู่ค่ะ เกิดไฟไหม้ไล่รื้อนะคะ แล้วก็เจ้าของที่ดินนะคะ เอาที่คืนค่ะ ทีนี้พอเราทราบ ว่าเราจะต้องโดนไล่รื้อแล้วก็เอาบ้านคืนเนี่ย เราก็ไปศึกษาจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนค่ะว่ามีโครงการบ้านมั่นคงค่ะ แล้วก็กลับมาคุยกับสมาชิกของเราที่โดนไฟไหม้ในชุมชนมะพร้าวคู่นะคะ แล้วก็มาตั้งกลุ่มออมทรัพย์กันค่ะแล้วก็ซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้านมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือในระยะเวลา 15 ปีค่ะ หลังจากสร้างบ้านเสร็จแล้วนะคะก็คือทำให้เรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะจากเดิม นะคะแล้วก็ ทำให้สุขภาพร่างกายและจิตใจ ของเราดีขึ้น มันเป็นแรงจูงใจให้กับชาวชุมชนให้เข้าถึงคำว่าเครือข่ายความร่วมมือเพื่อยกระดับสุขภาวะค่ะ โควิดทำให้เราได้อะไรบ้างนะคะก็คือทำให้ชาวบ้านนะคะได้เรียนรู้การปรับตัวตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เกิดการสร้างผู้นำตามธรรมชาติเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนตามสถานการณ์โควิดสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเกิดการพัฒนาความรู้ด้านสุขภาพในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดิมๆค่ะ โควิดให้เราสูญเสียอะไรบ้างก็คือ การสูญเสียก็คือความใกล้ชิดของครอบครัวและสังคมอะค่ะเพราะว่าเราต้องเว้นระยะห่างอะค่ะเพื่อป้องกันโรคนะคะก็คือส่วนที่2ก็คือการสูญเสียทั้งร่างกายและจิตใจก็คือทำให้สุขภาพเราอะไม่ค่อยดีเกิดทั้งร่างกายและจิตใจนะคะก็คือทางร่างกายก็คือผู้ที่ติดเชื้อในโควิดนะคะแล้วก็ทางใจนี่ก็คือผู้ที่ตกงานและขาดรายได้อะค่ะ ในสถานการณ์โควิดนะคะเรามีกองทุนสวัสดิการชุมชนนะคะช่วยเหลือครอบครัวผู้ติดเชื้อค่ะครอบครัวละ 1,000 บาทและอีกกองทุนหนึ่งก็คือกองทุนกู้ยืมของเราที่เราไม่คิดดอกเบี้ยนะคะเพื่อช่วย ยังชีพของชาวบ้านนะคะ การเป็นผู้นำของเรานะคะคือเราเน้นค่ะและสนับสนุนในการส่งเสริมการออมค่ะความเข้มแข็งของชุมชนเกิดจากการออมเพื่อสร้างโอกาสของการมีสุขภาวะที่ดีขึ้นสุขภาวะที่ดีทำให้ชุมชนน่าอยู่อาศัยพึ่งพาตนเองได้ในรูปแบบของความยั่งยืนค่ะ